เราจะโซ่ตกยกดาคอนลับตะวัน งั้นตาพานคือเรามันทมิน พอผู้ครองทางนินที่สูงสัก นี่คือจอมยักษ์สา การสงครามน้ำกระเดืองหนุ่ยหน้าไม่ว่าเปลืองปรีชา ก็ตุกโลกาคนเกรงกลัวสิว่ากันตัวติด จะเป็นดินพรมยมมานารวมถึงนาคราช เมืองอากาศ พอรุกรานไปถึงชนะกานิต ไม่มีผู้ใดใครกล้ามาต่อฤทธิ์ตัวทุกทิศ ยกย่อปราบรู้ท่าพอคือยอดยักษ์ แต่นี่ทานตะวันลูกคนสวย ตอนนั้นหนุ่ยนาเธอป่วยกาย เราทานตะวันคนสวยลูกป่วยกายเธอมีสบายทุกเวลานี่มาราคาตุกนะ เรียกอัตราการลูกยา นี่เธอบากผักจากเมืองยักษ์จับมนุษย์ ทำพิธีคือเราเปลี่ยน เออ ไอหัตถการเอ้ย หวัดดีครับพ่อปราบประดุธาหวัดดีลูก สิบแปดปีที่น้องของมึงลืมตาดูโลกจะเป็นเพราะโชคหรือว่าเป็นเพราะอะไรกูไม่รู้ แต่หน้าตาของน้องมึงลูกของพ่อ มันผิดเขาเรียกว่ามันพาเรา พ่อเป็นยักษ์แม่เป็นยักษ์แต่ลูกกลับมาเป็นมนุษย์ อันนั้นมันไม่เท่ากับว่าวันที่น้อง ทานตะวันลืมตาดูโลกแม่ก็สิ้นชีวิต พวกชาวยักษ์ทั้งหลายเสนอพ่อแล้ว ไว้ทำลายชีวิตน้องทานตะวันนะ <laughs> ไอ้ยักษ์คนอื่นมันอิจฉาลูก พ่อมีลูกสาวเป็นชาวมนุษย์ต่อไปเราอาจจะติดต่อกับชาวมนุษย์เขา เอาลูกยักษ์ที่ไปเมืองมนุษย์ก็เหมือนลูกมนุษย์อยู่กับมนุษย์ อะไรต่อมีอะไรเราจะได้ความสำเร็จได้หลายหลายเรื่อง แต่ตอนนี้น้องป่วยอะพ่อป่วยก็รักษาเลย สิบแปดปีผมไปจับมนุษย์มาทำพิธีพลียันที่พ่อว่า เอาเลือดของมนุษย์มาให้น้องทานตะวันได้อาบได้แช่หายป่วยไปปีเดียว เนื้อมนุษย์เรากินกันจริงอ้าวก็ดีปีนี้ก็ไปจับมาอีกไป เอามนุษย์มาทำพิธีเหมือนทุกปีโถพ่อเอ้ย มนุษย์มันจะเอาเรื่องอยู่แล้วเอาเรื่องอะไรมันทำอะไรเราไม่ได้มนุษย์ตัวมันเล็กใช่ มนุษย์ตัวเล็กแต่สติปัญญามนุษย์มันดีนะพ่อนะ เมืองมนุษย์ภูเขาโตกว่ายักษ์มนุษย์ก็ยังขุดได้หมดเอ้ยอย่าให้เสียเวลามึงไม่ต้องมาต่อความยาวสาวความยืดรีบไปจับมนุษย์มาเอามาเยอะๆปีนี้น้องทานตะวันมึงอายุสิบเก้าปีแล้วนะ รีบไปดิ ปัญญาอื่นมันไม่มี อะไรอะไรก็สั่ง มนุษย์มาใครจะรับผิดชอบเออลาก่อนแต่เตรียมตัวมนุษย์จะบุกเมืองยักษ์นะพ่อเฮ้ยวันนั้นไม่มี ตกใจหนัก อุ้มลูกมาพักอยู่ที่กลางปราสาท อัตการบุตรมันมาดมันที่บอกนอกกันสิ ยาที่หนึ่งตัดว่าตึงแล้วศิลาตองราชธานี มันรอเวลาราตรีแล้วนี้จะเข้าวัง กลางวัด กลางวันแล้วจับมนุษย์มันสุดลำบาก มันจับยาก อันมารามันกลัวเป็นบาเป็นลัง รอราตรีการลูกมันอยู่หน้าวังงอจะก็ตั้งลูกมัน เข้าหน้าสถานศิลาทอง นี่แหละครับพวกยักษ์ คือพวกที่เอาความถูกใจเป็นที่ตั้งเอากำลังเข้าแก้ปัญหา เอาชีวิตลูกมนุษย์มาต่อเติมชีวิตลูกของตนเอง แล้วถ้ามนุษย์มาจับลูกยักษ์ไปเพื่อ ชีวิตของลูกมนุษย์มั่งล่ะ ยักษ์จะคิดยังไง ไม่รู้จักเอาใจตนเองไปใส่จิตใจผู้อื่น แน่นอนครับนครศิลาทอง คงจะหนีไม่พ้นพวกยักษ์พวกมารอีกแล้วเว้นแต่ว่า สวรรค์จะบันดาลให้ใครมาช่วยเหลือได้ วันนั้นเวลานั้นบุคคลนั้นจะมีหรือไม่พี่น้องติดตามต่อมาครับท่าน วันแล้ววันเล่า นายพูนแก้วและนายเปียก รับบัญชามาจากสวรรค์ ติดตามหาสอนที่เทวดาลงโทษดาราและวาริน แต่เหมือนผีซ้ำด้ามพลอยครับ บุคคลทั้งสองเดินดงหลงทางซะแล้ว สอนก็ไม่รู้อยู่ที่ไหนบ้านเรือนมนุษย์ก็หาไม่เจอ ในที่สุดนั่งสนทนาหารืออ่อนอกอ่อนใจก็จะแก้ปัญหาอย่างไรคราวนี้ครับ ครับติดตามต่อมาพี่น้องที่เคารพ คราวนี้เราเดินดงหรือลงป่า เราเดินดงแล้วลงป่า นี่น้องนี่เราพบเราตาแต่ต้นไม้ อะอะอะไรก็ ว่าเราเดินดงแล้วลงป่า เราพบเราตาน้องนาแต่ต้นไม้ เราทำเราจำทาง กลับบ้านคนกันไม่ได้ เพราะเพราะว่าเราไม่ไม่โดนแห้งน้อย เพื่อน เดือนกว่ากว่าเราไม่ได้ประสบพบคน กากาเพราะเราไม่ตาเคย แต่โชคดีก็เมื่อใด ถ้าเราได้ตาเคยรับรองว่าต้องพบคนเออ มันแหละบักหลวงเออ เวนในหัวใจกูจริงอ่ะเลย นี่แสดงว่าเทวดาลงโทษเราแล้ว คนแต่แรกว่าอยู่ให้มีไฟไปให้มีเปือนเด็กยังเปือนโบโบปนิยามไม่วะเวรกรรม ท่านี้เพราะเวทนุกันท่านี้ลงโทษอีกอักแข็งอักก้ากลางวัดกลางว่าก็ทำไม่ได้เพราะเทวดา เลยจงให้เรามาตายเองเหมือนกับแมวไปตุ่มวัดนะก็พอล่วงไม่จับก้าวให้กินก็ตายเอง แล้วได้เปียกมานี่ไม่มีรู้ไรปืดแล้ว ไม่ตกใจไม่รู้ทุกรู้ทุก นี่ว่าเราลงแล้วนะเปียก ไม่ใจลง ไม่ลงเพื่อไปไม่ตู้กัน ไอ้นี่แสดงว่าเราว่าทางไปบ้านคนไม่พบแปลเรื่องที่ เดี๋ยวสร้างปัญหาตลอดทาง มึงไปจัดมันใจพึ่งมันอยู่ในรังดีๆจนหยิกใจหัวขวักไหมนะ มึงไปจัดมันใจจัดอย่างพึ่งกัน มึงคิดแล้ววังนี่ดีปรีโลร่องรอยแล้วตีจิบเลยอย่างนอนไม่ยอมขึ้นเลย ไม่รู้ทำมากินไม่ใช่สัตว์กูปลูก กูคนดินโยนใส่รังมายกขึ้นนั่นหนองพึ่งเออวันเที่ยงแล้ว แทนที่ไม่หากินบินมาใจกูนู่น แห่เรื่อง ก้นโบนี่แปลกจริงจะวันต่ำไปเทศจริง ทำใจกินอะไรแตกเลือดอะไรหูนี่ก็ไม่กอบ เดินเหยียบหัวใจหัวกันเลยตกใจแต่ใจก็เด็กกับกูจะหยิกแล้วนั่งตั้งป้าหัวดอกซ่านั่นผมมันดอนดีตาย บ้านเพื่อเดี๋ยวมึงเยี่ยมไม่กอบถ้าไม่ได้กอบพลื้อหัววันหัวรุนเดียวกันเออเอานะ ทุกเรื่อง แล้วกินได้ทุกอย่างทำใจตาใหญ่ก็มีปิดมีไปเพื่อนก็ไม่กินไอ้นี่กินได้ไปอะ ไม่เป็นพิษเป็นไฟลูกว่านี่มากินได้เป็นรอยน้อยกูเพิ่งเห็นนี่โตกซ้ำน้อยผมอ้วกออกรักดำรักเกี้ยว มึงกินกันไปปลื้อลูกว่าทางไหนน้อย ลูกว่าน้อยอ่ะ ริมน้องเรียกว่าเดี๋ยวมึงกินมาลูกมังคุดนั่นนั่นเลยลูกว่า เลิกครั้นลูกว่าที่ไหนนั่นลูกสี่จอก ลูกอะไรวะลูกสี่จอก สี่จอกเพื่อสี่จอกมันก็ว่าอย่างนั้นแหละ จะไปเรียกผู้ที่ชอบเรียกลูกว่าเมาแต่โอ่ง เราเลิกมันเรียกก้อนใช่ไหมบอกกูว่าโอ้ลูกที่ชอบชุกเต็มต้นเลยนะ คือไหนตึงก็บีบกินร้อยลูกที่ชอบดีน่ากินเว้ยใครนี่มันก็งงว่าลูกที่ชอบไอ้ได้แล้ววะ ใช่ไหมคราวนี้บ้างว่าที่นึกได้ลูกที่ชอบก็คือลูกว่าคุกกี้ได้แล้วเมาได้กว่า อ่ะไม่ใช่แล้วชื่อนี่เปลี่ยนไปปลื้อกับมันได้ก็คืออะไร หูเอานี่มึงเรียกไปปลื้อว่าเตียนล่ะ มันก็ตายอ่ะเนี่ยอ้าวถ้ามันไม่ครบใช่ไหม มึงเชื่อพวกแนวชื่อเนี่ยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงเปลืองเอ้า เราสร้างขึ้นมาร่างหนึ่งเป็นอาคารใช่ไหมถ้าครูอยู่ในเด็กอยู่ในก็เรียกได้ โรงเรียนโรงตั้งเกิดความศรัทธาขึ้นแต่งความสะอาดเสร็จให้พระก็อยู่ในเรียกได้ วัดเออก็บ้านนั่นแหละเป็นวัดมันอยู่ที่ชื่อเพื่อ อันนี้พอวัดเสร็จแล้วคนต้องไปทำบุญพอเราก็ให้คนต้องไปเอาแกงโรงเรียนก็ไม่ให้ความรู้มันดีเหมือนกันปลื้อดังๆเรียนตรงนั้นแหละ คันนี้ลูก ว่ากับเพื่อพอเรียกเรียกลูกที่ชอบก็มันไม่เมามันลูกที่ชอบก็ยังลูกว่าเตีย น่าจริงกันนะ มึงเชื่อแต่ย่าพี่บอกมึงเห็นไหมเขารักษาคนให้มาเท่าได้เพราะว่าเขารู้จักเรียก เอกกูถามจริงๆแปลกๆมึงกินหวานเทือน อยากกินวันศุกร์กันก้มไม้บอกไปด้วยนี่ก้มไม้แต่มึงกินนั่น ลูกกี้กล้ากินวันไหนไหนก็มันคมเพเลยปุ่นแกเออ เลี้ยงว่าว่านคุยตามที่ว่าว่านก้มกับตายยันมึงเอาไหนอ่ะ คนเราเวลาอยู่ในความลำบากทนไปด่ามันต้องทน อันนี้มึงไปตามใจได้ร่างกายมึงประกอบด้วยหูตาจมูกลิ้นติ้งพุงตั้งในในหนู อันนี้มันคมอยู่แต่ลิ้นนิดเดียวนี่กะมึง รู้ว่าคมแล้วก็กลืนไปเลยมึงอมไปทำพร้อมมึงเลย พุงมันยังพูดไรที่อ่ะ นี่ต้องให้ลิ้นต่ำเต้าถูกเรื่องไอ้นี่เปรี้ยวไอ้นั่นเผ็ดไอ้นี่มันไอ้นั่นจืดไอ้นั่นไม่ได้ ลิ้นทำได้มั่งทำเต้าลูกเดียวงานได้มันทำได้มั่งเหรอ ไม่พืช มึงแล่ดิ กลืนไปเลยเนี่ยมนุษย์เรานี่ที่มันเป็นปัญหาอยู่เพราะอะไรเพราะรูปรสกลิ่นเสียงเนี่ยไอ้นี่ปลาสำลีโลเจ็ดสิบร้อยไอ้นี่กลางเรื่องโลสิบบาทไม่ร้อยลิ้นก็ไม่ได้แรงออกก็ไม่มันแล้วมึงกินปนกันแล้วว่าชาวขี้ว่ามึงแยกออกคือว่าบอมในสำลีบอมในกลางเรื่องอะ ไม่นี่มึงเล่แต่คนเรานี่มันตายลิ้นต่ำเต้ามาถูกเรื่องไอ้ใจเรื่องไร ทำไรมันอยู่ในปากล้อลิ้นออกมากับเพื่อนเกลียด อันมึงเล่มึงเดินเหยียบปวดต่อว่าแม่ตีแนกไป เล็บฉีกไปตั้งไหนไหนกูไม่ได้ยินว่าแม่ตีมันพูดไรเตี่ย ลิ้นดำเต้าตั้งคืนอุ้ยเจ็บตีนเจ็บตีนเรื่องไรมันเหรอ มันกูกินขี้กาตายโอ้ไม่ดังนะกูกัน ยังไงเปียกซ้อนแล้ว ไม่ใช่ซ่อนนี่เรื่องจริงกันมึงแหละที่วัดโปเอ็นเมื่อนะ คนมาวัดว่าโดแลเด็กวัดนู่เรอว่าบ้าแล้วกูกินเหนียวน้ำที่เรียนแล้วลูกเนียงพ่อไปจุ่มน้ำชุบเก้ากันเนี่ยเรอนะเด็กวัดนู่บ้าคลั่นวะกินเหนียวน้ำที่เรียนเอาลูกเนียงพ่อไปจุ่มน้ำชุบเก้าแล้วลำบากจริงไหมแล้วกินพ้นกันเพื่อแล้วในพุงมันยังขี้อ้องเลยเตะใจเหนียวน้ำที่เรียนคุยตามดิ มันพ้นกันเพ่และคนเราอันคนดีคนช่วยคนรวยคนจนเอ็นดูตรงด้านกัน เพื่อ เออว่ามันยังอยู่ซ้ำห้องตรงนี้ได้หลงเนียงเปอตรงนั้นได้เรียนตีเรียนเฮ้ยไม่เห็นลาแต่งงานเคว้นดูยาเจ้ายาเบานังนะเพื่อ ตั้งมื่นไปแต่งหน้าแต่งจุดได้ช่วยเจ้าบ่าวก็ห้าจุดเป็นมื่นแต่งกันพอเวลานอนแล้วตอดดอกเม็ดแล้วตอดใจอ่อนแล้วกันนั่น เออคอยแรกหลังเบี้ย น่ะจริงไหมมึงแหละดิปักแต่งเลยกูไม่แต่กูไปแต่งงานกางเกงกูไม่นุ่งเสื้อกูไม่ได้ไอ้คนนั้นมาต่อกรรมกับกูปันนี้แหละแต่อุบาทดิ แล้วค่อยมานี่เอามึงขนาดเลยก็ไม่ได้เอากูเนี่ย กับวันนี้นะน้องเปียกนะวันนี้น้องเปียกฉลาดเนี่ย พี่จะเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ว่าให้มาตรงกับที่น้องเปียกแน่นอนเด็ดสุดตอนเดียวเราได้เดินไปได้พบบ้านเรือนของผู้คนนะเอาไหมน้องเปียกพอช่างก็เลือกค่อยมาช่วยเลือดสักทีละ กูขี้คลานตรงกูมึงตามกูก็เหมือนตามมึงนั่นแหละการตรงสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันต้องภาวนาตัวตามต้น เสียก่อนไม่ใช่แหน่งแหน่งตึงทรง เพื่อ ไป แต่จะพูดไปตู้ก็เราก็มึงกาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ช่วยก็ช่วยเองก็แล้ว พอเจ้าคนเดือดจ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาขวาดินเนี่ยบ้านเรือนมนุษย์อยู่ต่างไหนก็ให้มาช่วยสักทีเบอ นี่มันเรื่องอะไรอ่ะพี่ลูกอ่ะ มึงอย่าเจ้าเลย น่ะกูเดทปุ่งโอ้แบบนั้น เขาเจอจริงศักดิ์สิทธิ์ดูแล้วมาโดดมานอนแล้วมันเรื่องอะไรได้ ไม่ได้วันไหนอย่างนี้มันอุบาทเดือเปรตเดือปลาดกูเลยมันทุกมาอาจารย์ว่ารางวัลดีรางวัลไม่ได้ ไอ้ปั่นโปรก็ไม่ออกต้มก็ไม่เปื่อยไอ้กินต่างฟักก็ไม่ได้ปอกแม่ก็ไม่ มึงไปจากเวียไป ที่ดินพลาด กูไม่ตามกูบอดไอ้ตีนดวนตีนลุดไก่โจกนี่ไปปอบบ้านเรือนคน ไม่รวยนะเจ๊ช่วยกินปหน้าลอยกินกี่กาคมไม่ปักน้ำลายออกแล้วไปเลยไปทางนั้น พี่ลุงจะไปทางนี้แหละที่เคยพูดมีแต่วันนี้นำพาเคยจัดแล้วไม่รวยแล้ว น้องเปียก เปียกเออฮะข้าไปร่วมกัน เห็นว่าไม่มาทางนี้เรามาช่วยนี่ลูกเออ เห็นว่าไม่มาก็กล่าวไปร่วมกันนะ แต่มันไม่บอกคำเดียวว่าอยู่หลังครัวนั่น น้องเปียกฮะ เห็นว่าโกรธเราแล้วมาไปร่วมกองใจน้องเปียกเอออาจารย์ว่าแล้วว่าอย่าจมกันพวกเรา ยิงมาจะตา เดี๋ยวจะอยู่หลังมึงกูไม่หันพูดมันไงอู้ตัวเดียวนี่เกินนี่ มานี่แต่ปลอดภัยแล้วแหละ เมื่อครั้งนั้นบอกแล้วว่าก้าวไปทางนั้นสักนิดอยู่เลย ให้รวยไหมเอ้ยไหม ให้แม่เอ้ยไหมไปร่วงน้องเปียก ถ้าปันนี้กูไม่ต้องท่ามรับรองออกมาหนวดได้กูซื้อแล้ว ว่าหนึ่งเรียกว่าสอง เปียกหนึ่งเรียกข้างหลัง มีใครอยู่มั่งวอสองเพียน พอมาช่วยลูกเออแม่นแล้ว บุญแก้ว อ๋อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปอกมาช่วยหน่อยนะด้วยสงสาร เทวดาท่าน มาช่วยคนหลงทางให้เรามาช่วยคนหลงทางกลาง ตามีช่วยชีวิตมีรอดจะปลอดภัยตอนนี้ไปจะมี ผู้ที่ได้บุญญา ลุกขึ้นลูกเอออย่าปลุกแต่กูแต่ไปปลุกโบราณบ้างแล้วตา ไม่ต้องกลัวลูกเออพ่อมาช่วยแม่เอ้ยบุญแก้ว มึงอยากขึ้นอยู่เหมือนกูบ้างแล้วตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาวากมังนงเปีย อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาอายุที่มาน้องมาเป็นสาวรำวงอานะ เฮ้ลุกขึ้นมาลูกปุ่นแก้วไม่ต้องแพ้เบตาเราเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราเป็นผู้รับใจอยู่ที่ตวงสวรรค์ใครทำดีทำบุญดอกก็มาช่วยเออเทวดาใจมาบอกทางสู้ลูกเออสู้เดินดงลงป่ามาโอ้กลับทัพนันอย่างชั่วไหมเอ้ยตกใจ เดี๋ยวพอเป็นค่อยครับเป็นเจ้าถีเจ้าตั้งเจ้าดินเจ้าป่าได้ได้หนอรอดร่ามแล้ว ไอ้ไรอ่ะข้าเจ้าดินไม่ได้หนอรอดร่ามมันก็หายไหม ลำบากแล้วจ้าแล้วแล้วตีล่างกัน นิดกันแล้วแล้วเดี๋ยวใช้ เนี่ยรู้แต่กลัวกลัวนี่ก็นิดแต่แล้ว ไม่นึกไปนึกมากูว่ากับวัวกลัวก็วิ่งเจ้าไม่กลัวดีว่า การนี้ต่อไปนี้ลูกเออเธอจะได้พบผู้มีบุญก็นอนอยู่ที่ลำไส้ริมห้วยลูกสุดไปแล้วไปช่วยกันเออจะได้แก้ปัญหาแต่ว่าก่อนจะไปยันลูกนะพอเทวดาฐานสร้างนี่คือประตูปิตูดคนที่มีบุญถ้าสู้หลอดตรงนี้ไปได้ก็ไม่ความว่าสู้ไปได้นี่คือประตูลูกเออ ถ้าไม่มีบุญโดกแขงกูตีก่อหักแม่เอ้ย ได้เรื่องงาน ไอ้เบอร์เรามีบุญไม่มีรอยหลอดได้ไหมแม่เอ้ยตู้พี่ตอนนี้กลัวกูหลอดตู้รายการไหนพวงไม่รู้ว่า นักจัดรายการยิ่งใหญ่ของภาคใต้เคยอ่อนหลอดได้ตู้ไหนพวงกูหลอดใจเลย จับไม่ติดจับติดแต่เชิญในกูเข้าหันดู ปะ หลอดเพื่อวิธีลอดเข้ารายการนั้นมึงจำแต่ปกติคนลอดนั้นต้องเอาหัวก้าวก้อนใช่ไหมคราวนี้เราลอดเอาว่านก้าวก้อน เพื่อ เวลาก็เห็นก็ต้องว่าอย่าลอด กูว่าลอดออกจากงานนุ่มเราหัวอยู่นอกวันอยู่ในเพื่อ ใช่ไหมมันต้องเงินระเม็ดระบอนนะ แต่ถ้ามันไม่เห็นไม่เห็นก็ว่าตามวันเดียวอันสบาย ตอนนั้นก็จัดรายการวงหนึ่งที่แจ้งแล้วสุรีติดบอบตคุณลอดไหนพวงจับติดเองเลยอย่าลอดตู้ไอ้บ้าว่าขวลอดออก เห็นว่าอยู่นอกว่าอยู่ไหนอ่ะอย่าลอดไว้เป็นตัวอย่างผู้อื่นไปไปออกจากตู้วะเข้าไปในห้างไปเชิญเข้างานก๋วยเตี๋ยวลุงเลย จะลาดนะมึงอ่ะเหรอไหมไอ้รอดก็รอดแต่นี่ไม่ใช่ตู้รายการนะตู้ตะวันนะเออมีบุญก็รอดไม่มีบุญกูไม่รู้เรื่องแม่เอ้ยอย่าวีแล้วเวียนหัวยกให้แน่ว่าอยู่เต็มไหน วีแล้วดีอ่ะดีก็มกิโลวีก็เอาไม่ก้องกูรู้อยู่ตรงไหน รู้ถึงโลแล้วไหมก็วีไปวีมาอ๋อเออจริงอ๋อไม่ไปปัญญาว่าเดี๋ยวเรา มึงให้เร็วนะพอกูร้อนแล้วไปนะกูมีวิธีการแล้วมีเรื่องใจไปล่วงท่านไม่ปลื้อเชื่อน เร็ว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  เอาแล้วอ่ะอืมอยากให้จุ้งเลยทุบร่องคนหนู อืม ไอ้จุ้งไอ้จุดเลยนี่แม็ดนั่นแหละไก่แม็ดไอ้แม็ดไปเลยอย่าแค่อยู่ฮือฮือหมดแล้วติดอยู่แล้วเร็วตาอ๋อ อ๋อโบยบาทหลวกนี่ ลอกทิ้นเจ้าเต มันให้กูหยอกเพราะว่าโดกัดกันไปเร็วแม่กูต้องตามไอ้ตัน แม่เอ้ยอ้าย ใครเอาใจจริงมาดักกูไว้ตรงเนี้ย ใจจริงใคร ไม่ใจใจจริงใหญ่แมงมุมอ๋อนั่นเนาะเออ ต้องโยธานี้ได้รับคำบัญชา เราเรือลัดป่าไม้ เราจะกลายถึงนายคมสัน วันที่ลัดดงใหญ่ ลามารดางางานทำ นี่ด้วยความจำใจมาเดินดงแล้วลงไพล อยู่หลายวัน อดอาหารแล้วอีหวานหรือก็เป็นลมสลบ แล้วต้องโยธา เราจากเดียวก็มาพบกับคมสัน ด้วยอำนาจเทวดาองค์ราชัน กานานั้นเปียกในหรือก็ได้มามองก็แม่แน่แน่จัด พบแล้วมาตา แล้วนี่นอนอยู่ใต้ร่มไม้ มองก็แม่นั่นแน่จัดนอนอยู่ใต้ร่มไม้ พูนแก้วก้ามาไกลรู้ดีว่าต้องมีวาสนา แน่แล้วน้องเปียกเออเนี่ยนี่จริงจักจิตเราได้พึงปิงประวัติฐานบอกง่ายปอบปุ๊บลุยดูหน้าตาล่อเล่าไม่รู้ชื่อเลยนะว่านอนรับผักป้อนอยู่ น้องครับน้องเบ้าน้องชายน้องน้องผู้มีวาสนาตื่นหลับตื่น ผมไม่ได้หลับหรอกพี่เอาแล้วนอนอยู่เพื่อ หิวข้าวอ่ะเดินดงหลงทางมาตั้งหลายวัน พี่มีอะไรเป็นอาหารพอจะต่อชีวิตให้ผมขอความกรุณาเถอะเดี๋ยวจะได้คุยกันว่าผมเป็นใครมาจากไหนช่วยแล้วไปก็ช่วยปึ๊ดปึ๊ดเลย ให้เราก็เหนื่อยปึ๊ดปึ๊ดอันนี้ก็หิวปึ๊ดปึ๊ดอยู่แล้ว ไม่รู้เทวดาช่วยเทวดามาพอกันก็แล้วแล้วกันนี้ ไปล่วงเหนื่อยพุงหลันอยู่อันนี้ กูก็เหนื่อยแต่ว่าพอพอไปเบานี่ถ้าว่าไม่เหนื่อยเดาได้เรือมันช่วยเหนื่อยใช่ไหมอ่ะ ไม่จะมาน้ำเจ้าว่ะเหนื่อย ครับวันนี้น้องเออน้องต้องเป็นผู้มีบุญเพราะจักริดจันบอกเอาได้เอาน้ำมาลูกดื่มน้ำ ดื่มกันไปด้วยดื่มกันไปขอบคุณมากพี่ลุกขึ้นนะคุยกันก่อน ตอนนี้พอพี่ชายหรือไงเมตตา ตอนนี้พี่นาวตาราก็มาพบ พระนงกรบอกว่าขอบพระคุณบุญนักหนา เดียวจึงก็คือป้าจัดหน้ามานามาบูชา ปียามาประทับแล้วพบน้องใจ โอ้ ผมกราบไหว้ผ้าเช็ดหน้าของแม่ก็เหมือนสวรรค์ส่งพี่มาน้องชื่อไรกับคมสันคมสันใช่ฮะ มาจากไหนนี่บ้านชนแดนครับหางานทำแม่ผมชื่อจันวิสาครอบครัวผมยากจนเหลือเกิน ไม่มีบ้านไหนรับผมก็ทำงานอยากจะเสี่ยงโชคลัดป่าดงพงลึกนี้เผื่อว่าจะมีหมู่บ้านทางฝั่งทางโน้นเดินดงหลงป่าครับ น้องหลงทางหลงทางแล้วพี่มาจากไหนกันเนี่ย ผมมาจากวัดโพเอ็นกับเรื่องเป็นวันนั้นวันนั้นอ๋อตามสอนกับเทวดาลงโทษดาราวารินศิษย์อาจารย์เหรอครับนั่นนะครับถ้าเดินดงหลงป่าเหมือนกันแต่เทวดาบอกกับน้องเป็นผู้มีบุญสาธุก็มีเถอะนะ นี่แสดงว่าเรามาหลงทางร่วมกันแล้วดิเว้ยครับเออนี่มาลงเขาอย่างเดียวกันแล้วนี่มันไม่ไม่ลงรวมมัน ทำไมอ่ะก็ก็ใครลงได้ลงเอาวะนั่น ไอ้เบลออ่ะลงพ้นเวลาปันมันเอามากว่าไอ้เบลอแล้ว แม่ ไอ้ใจตีลง แล้วจะให้ตึงไอ้มัน เกลียดจนโกรธจนไม่รู้ทำปลื้มนะ อะไรอ่ะจนเพื่อนได้รู้ว่าโบ้ไหม อะไรพี่ไม่น้องอย่าอย่าเอาลงเพียน ไม่นี่มันหลงของผมเออใครลงได้ลงเอากันเออ นี่จะเดินทางกันต่อไปยังไงพี่ฮะแล้วแต่น้องกับตัวน้องผู้มีบุญพี่จะใจตามน้อง โธ่ก็เสี่ยงโชคกันแล้วครับช่วยกันคิดช่วยแก้ปัญหา ช่วยกันน้องเออช่วยกัน ช่วยกันดาน้องเออช่วยกันส่งสารจันให้มามา เสียงไก่ยืนต้นธนาฮะ เสียงอะไรครับโอ้ น้อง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 กบจันอยากไปกับ อาจจะเป็นผุดปี้ปีศาจกับในป่านี้เป็นป่ามรณะครับไม่ใช่เขาขอความช่วยเหลือจะไม่ไม่แน่ครับมันอาจจะลอกลวงโดยเรื่องช่วยเหลือครับ บางทีเราก้าวมันจะทำลายชีวิตกับผมรู้ว่าป่านี้อันตราย เสียงใครยืนต้นธนาใครเออยืนต้นธนาตะเมตตาให้ช่วยตีช่วยตีเจ็บเออตนแล้วไม่ไหว เจ็บเออตนแล้วไม่ไหวไปหาหน้าไม่ตะหม้อมีหม้อมีไอ้ไรวะ มันก็ไม่รู้เรื่องอะไรโดรานี่ ค่อยมารำไหว้สักทิศ เงียบไปแล้วครับมันมันมันต้องเป็นผลปีปีศาจแน่นอนพอน้องเปียกเจ้าเงียบปึ๊ดเกินไป ในป่าดงพงไพรเขาเรียกชื่อจริงนึงอย่าก้านก็ว่าแล้วอาจจะเป็นกล่าวเคราะห์ห้อมไม่ได้อย่าแรงเขาว่าบางทีห้อมแกงห้อมก้าวห้อมเมาห้อมโหยห้อมเนื้อบางทีโบ้ผูดพี่มันอุ้งก้าวอุ้งปลาห้อมไรอย่าแรง ใครว่าห้อมนุ่นนั่นไม่แรงกับเพื่อนเอาได้เลย กูแรงเพอ เงียบไปแล้วพี่แก้วขับเครื่องเงียบไปแล้วป้อมก้นพองครับ ยังไม่ไปไหนดอกเปล่า ยังไม่ไปไหนดอกเปล่ามันปวดมันราวตัวนี้ตัวนี้เดินตรงแล้วมาช่วยสักทีอะไรนะอย่าปล่อยน้องโตเขาเรียกขอความช่วยเหลือ เดินตรงแล้วมาช่วยสักทีต้องสารปีนะรีบมารีบมาจักก็ไม่ออกตอกก็ไม่ก้าวจักก็ไม่ออกตอกไม่ก้าวถ้าปนันตาแต่เดาร้อยว่าร้อยอ้าวเอาจัดการบ้านเอาอย่าไปทำได้มันกดกูขึ้นเพื่อน วิธีไปทำไมเล่ามันมัน เอิดขึ้นเพอแล้วอ่ะ กลางนกเขากลัวไม่ไหวได้จกตากันจกตี โถ พี่เปียก เจ็บมากไหม ฮะ ว่ามันเจ็บเลย อ้าวนั่นมันเลือดใครอะ เลือดใครไหลอะแม่มตีว่าเบน่ามันแล้วกูกัน ผมรู้แล้วว่ามันนี่สิผมเอามีนะไปในเป้าทุ่งกางเกงไงว่ามันที่มันโดนรับแต่งตีนหน้าตายวันนี้วะ แม่มกินมาใจกว่าเออ